สบายดีเพื่อนเพื่อนมื้อนี้ก็มาพบกับดาพาสวบเนาะมื้อนี้ดาจะพาทุกคนมากินปิ้งปลาเนาะคือนี่ เขาจะกินปิ้งปลานิลแล้วก็ตำบักถั่วเนาะอันนี้กับปลาที่เราล้างแล้วตัวนี้มักถั่วที่เราล้างแล้วเนาะมีมักเผ็ดแล้วก็กระเทียม ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเกลือมาใส่ปลาก่อนเนาะ ใส่ถั่วเลยใส่ให้มันถั่ว นี่ มื้อนี้ดาจะพามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆก็คือปิ้งปลานี่แหละ ปิ้งปลานิลจ้ะ โอเคได้แล้วจ้าเพื่อนๆทีนี้เราก็ไปปิ้งกันเลยเนาะไฟเราก็ดัง เรียบร้อยแล้วเนาะไปกันเลย อ้าว <laughs> เสียงเพลงกำลังเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาปิ้งปลากันเลยจ้า นี่ เอาลงเลยบัดนี้ โอ้ เกลือมันออกมาละ เดี๋ยว ใส่เกลือ <laughs> มีเสียงเพลงอีกแล้ว <laughs> ข้างห้องเขา โอ้โห โตใหญ่จังเลย โตใหญ่อีหลี พี่น้อง หางมันอยากงอบ่ปีนมันกิน เดี๋ยวหางมันกะหักแหละ โอเคทุกคนในระหว่างที่เราปิ้งปลานั้นเนาะเราก็ มาตำบักถั่วของเราเนาะ นี่ กระเทียม ใส่ลงไปมักเผ็ดลายพดบ่ ลายวะ เนาะ เดี๋ยวจะเสียบ จะเสียบดาบ เราก็มาใส่ แป้งใส่ลายก็แซ่บลายใส่ลายก็ล้นลาย อ่ะกะปิกะปิอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยน้ำตาลบ่มีผงน้ำตาลนี่ก็เลย ใส่หมดเลย <laughs> จะพอบ่นี่ ใส่ปลาแดกกัน น้ำปลา ว้าวหมักถั่วหมักถั่วมันอยากแก่นิดนึงเนาะมันก็เลยแบบเป็นแบบนี้ เป็นคือแบบหยาบๆนะอ่ะใส่มักเรนแล้วก็น้ำมะนาวเสียงหมอดังเหลือเกินมักเล่นก่อนปลาหมักเผ็ดคักอาลีจึงสีนะ <laughs> แดงอมตุ่มเลยซีมก่อนนะฮะ
Yeah.
อืม
เป็นไร
แซ่บโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ปิ้งปลาแล้วก็ตำมักถั่วแล้วล่ะเนาะตอนนี้เราก็มากินกันเลยจ้านี่ปิ้งปลาของเราเนาะมันอยากอันนี้มันอยากไหม้นิดนึงเนาะเผามัน <laughs> เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะมาจ้าเพื่อนๆมากินนำกันจ้ามาแซ่บๆนำกันเนาะมีตำมักหัวของตำมักถั่วของเราเนาะจะมีข้าวปุ้นแล้วก็มีผักกับของเราก็สิมีแต่ผักชีแล้วบ่มีหยังหลายเนาะไข่ต้มยั่วๆ
อ่ะผมมีข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มีแต่ข้าวเจ้ากินข้าวตอนสวยเนาะเพื่อนๆถ้ามีข้าวเหนียวคือสิคักปิ้งปลาของเราแซ่บๆนำกันจ้ะใส่มือเด้อมันจึงแซ่บ
เอาบวงใส่
บวงเอามา ລອງຊິມເບິ່ງ ແซ่ບບໍ່ ຕຳໝາກຖົ່ວ ເປັນຈັ່ງໃດ
ธรรมดา
ເອົ້າ ວາງຊັ້ນບໍ່ໃຫ້ກິນນຳແຫຼະ ນີ້ ປີ້ງປາຂອງເຮົານີ້ ໃສ່ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ เขากินประมาณ ถ้าข้าวเหนียวนี่น่าจะแซ่บอยู่ ตอนนี้ก็
อ้ายบอกก่อนนะว่า
<laughs> อ้ายบ่อยากออกกล้องนำว่ะ บ่อยากออกกล้องกล้องนำน้องว่ะ
บ่
เป็นหยัง
มันหล่อโพด
อืม
สั่นผู้สาวติดต่อมา
ຢ້ານກິກເຫັນເด้อ ใส่มือมันจึงแซ่บนะ
ทุ่มให้เขาเลย
เผ็ด
มี เอฟ ซี จักคนอ่ะ YouTube จ้ะ
<laughs> พอมีสองสามคน ถ้าถ้าคนติดตามฮอดแสนซับ ถ้ามี เอฟ ซี แบบว่าต้องการ
มันฮอตร้อยก่อน
<laughs> ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ดาเด้อ ห้าเดือนแล้วเนาะ คนติดตามยังบ่ฮอดร้อยซ้ำ
ย้อนหยัง
บ่ฮู้ ย้อนหยัง ฮู้บ่ ไผฮู้คอมเมนต์บอกเด้อ ย้อนหยัง จะได้ปรับ จะได้ปรับปรุง บ่อนใดบ่ดีบ่อนใดแบบ เว้าบ่ดีก็ คอมเมนต์บอกคอมเมนต์เตือนกันก็ได้ จะได้ปรับปรุงแก้ไข ย้อนอะไร สาเหตุเพราะ เพราะหยัง
บ่แม่นสไตล์
มันสไตล์ข้อยแบบใด สไตล์เฮ็ด YouTube
สไตล์คือเป็ดคือไก่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่แล้วฝีมือเรา
แจ่ว
ตำเองมันจึงแซ่บเนาะ ยังกะสิ่งที่เราเฮ็ดเอง แซ่บ ให้คนอื่นเฮ็ดเอ้ยยังบ่พอนั่นบ่พอนี่ แต่เราก็บ่กล้าเว้าอันนี้ เฮ็ดเองชิมเอง เผ็ดพันป่านะแซ่บ <coughs> ใส่มือ ตอนนั้น ว่าจะใส่หมักเผ็ดหมดได้เมื่อกี้เนี่ย ขณะนี้ก็ยังเผ็ดละ ตกซ้ำ
เจ้าสมมติบ่
ตัวใด
เจ้าจะขึ้นหมดนี่ จะตรง
ได้ไปแลกแบบ
ชื่อปู่
อืมมันกินได้ครับก็หู้ แซ่บบ่ตำถั่วของ กินกับข้าวสวย ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าข้าวสวย ภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวเจ้า เป็นหยังเขาคือว่าข้าวสวย
Nope.
มันกินได้แต่เฉพาะตอนสวยวะ
Nope.
อิ่ม
เอา ไผบังคับ กลาง กินบะหมี่ก็เอาไว้กินตอนแรก รู้สึก เผ็ดปาก กินบ่ อิ่มแล้ว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะ บ่มีอิหยังหลายเนาะมากินปิ้งปลากับตำหมักถั่ว กินข้าวตอนสวย คลิปนี้ก็มีแต่ส่ำนี้แหละบ๊ายบาย ไปแล้วจ้า